วันนี้เมธาจ๋า
ครับคุณแม่
วันนี้แม่เอาของมาให้เมธาเยอะแยะเลย
อีกแล้วคุณแม่ซื้อให้เมธาอีกแล้ว
อืมวันนี้มีขนมเยอะแยะเลย
เฮ้ยคุณแม่
อ่า
คุณแม่เอาออกไป
อ่า
คุณแม่เอาออกไป
เมธากลัวอะไรลูก
เมธากลัวไอ้ถุงพลาสติกคุณแม่
ว้าว
อะไรที่เป็นพลาสติกเมธากลัว
ทำไมไม่ไปเล่นกันที่อื่นล่ะครับ
นี่เขาเป็นลิเกจะให้เขาทำยังไงเวลาเสียใจเขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
นี่ เขาเสียใจเรื่อง
เอาออกไปเถอะครับคุณแม่ แม่ถ้าเห็นแล้วแย่ หนักหนา ไอ้พลาสติก ที่แม่หยิบมา เมธาเห็นแล้ว กลัว
ไม่ได้ไม่ได้
เขาเป็นลิเก
เมธาจ๋า
โอ้ตอบได้ด้วย
เมธาเอาไป เอาไปเลยอ่ะ
พรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
แม่ทาขอไม่รับ พลาสติก
โอ้โห
เห็นแล้ว กลัว
อ่ะอย่างน้องคนนี้อ่ะน้องเนี่ยไงพลาสติก
กลัวอะไรป้า พลาสติกกลัวทำไมแล้วทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะมันทำให้โลกเราร้อน
นี่ป้าป้าบ้าเปล่าป้าเป็นอะไรของป้าเนี่ยป้าคิดอะไรอยู่ฮะ
เออ
ทำไม
ถึงพกถุงพลาสติกมาเยอะแยะขนาดเนี้ย
ทำไมล่ะมันก็แค่ถุงพลาสติกสามสี่ถุงเอง
โอ้ยแจ็คพูดสิ
ก็เพราะทุกคน เป็นแบบนี้ไงล่ะ
เอาไว้นั่นช่วยช่วย
ป้าดูดีๆนะของป้าเอามาเนี่ยทำไมป้าไม่ใส่รวมกันมันจะได้เป็นถุงเดียว ไม่แปลกใจทุกวันนี้ คนใช้ถุงพลาสติกเยอะแบบนี้ รวมๆกันเนี่ยถุงพลาสติกอ่ะมันเยอะมากมายมหาศาลขนาดไหน
แล้วรู้ไหมว่าถุงพลาสติกเหล่านี้นะ
ทำไม
กว่ามันจะย่อยสลายได้มันใช้เวลาเป็นได้ร้อยปีขนาดเราตายไปแล้วอะถุงพลาสติกเนี่ยมันยังอยู่บนโลกนี้เลยป้าไม่รู้เหรอ
อ้าว
ฮะ
แล้วแม่ต้องทำยังไงอะลูก
ง่ายๆเลยในฐานะที่ป้าเป็นคนซื้อมาป้าก็แค่เปลี่ยนไม่ใช้ถุงพลาสติกเปลี่ยนมาเป็นใช้ถุงผ้าแทนสิครับ
เออ
นี่
แล้วถ้าป้าไปไปร้านข้าวอย่างเงี้ยป้าไปซื้อข้าวแล้วข้าวพวกนั้นจะต้องใส่ถุงอะไรอะ
โถป้านี่ไม่เห็นยากเลยนี่ไงป้าแค่มีปิ่นโตนี่ไงนี่พกปิ่นโตเนี่ยก็ใส่กับข้าวได้แล้วนะป้าคิดดูนะถ้าเราช่วยกันนะรณรงค์ไม่ใช้ถุงพลาสติกนะทั้งคนซื้อทั้งพ่อค้าแม่ขายร้านค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆเราช่วยคนละไม้คนละมือนะเราก็ลดขยะได้เลยป้าถ้าป้าไม่เข้าใจนะนี่เข้าไปที่ Facebook Fanpage และ ไอ จี กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเขามีกิจกรรมให้ร่วมรับของสัมมนาคุณด้วยนะ
เสือกเล่นใหญ่
แม่เข้าใจหรือยัง
ไม่เข้าใจ
เห็นไหมทุกคนตอนนี้เขารักโลกกันหมดแม่
เออ
ใช่
จ๋าถ้าแม่รักเมธาแม่ต้องรักโลกใบนี้ด้วย
จ้า
ครับผมถูกใจ
แม่จะรักโลกใบนี้ แล้วก็รักเมธาของแม่
คุยกันต่อเลยครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.